ขอโอกาสครับกับผม
อืม
ก็มีโอกาสได้ปฏิบัติแล้วก็ส่งการบ้านกับคุณประสานหนึ่งครั้งครับก็คือติดเรื่องประคองตัวรู้ครับ
อืม เออ
ครับ
ก็ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ
ดีขึ้นเยอะนะครับก็ทีนี้จะขอการบ้านจากหลวงพ่อไปทำต่อครับ
อืมเนี่ยเดี๋ยวไปขอกับประสานต่อ ใช้ได้อยู่นะขันมันเริ่มแยกแล้ว สังเกตไหมกายกับใจมันคนละอันกัน
อ่าเห็นเป็นบางครั้งครับ
เออนั่นแหละเห็นบางครั้งนะถูกแล้วถ้าเห็นตลอดเวลาแสดงว่าเพ่ง นะแล้วจงใจแยกเอาไว้บังคับไว้ใช้ไม่ได้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันแยกบ้างรวมบ้างนั่นแหละถูกแล้วมันเป็นภูมิของเราเป็นแบบนั้น ดีขึ้นแล้วล่ะ
อ๋อครับ
แต่ตอนนี้จิตถึงฐานหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ไม่ค่อยถึงครับ
เออถูกไม่ถึงก็ไม่ถึงไม่มันก็ไม่ค่อยถึงอีก นะ
ครับก็
ใช้ได้แล้วล่ะ
อ๋อ
ใช้ได้ตรงไหน ตรงที่สภาวะใดกำลังปรากฏอยู่ก็รู้ว่าใช่ว่าเป็นอย่างนั้นนะรู้ถูก
ครับอ๋อขอบคุณครับก็ ขอถวายการปฏิบัติครับเป็นพุทธบูชาและถวายกับหลวงพ่อด้วยครับ
โอ้สาธุดูสิไม่ถวายพี่ประสานเลย
ถวายคุณประสานด้วยครับ
ร้อยห้าสิบแปด อยู่ไหน
นมัสการค่ะหลวงพ่อเพิ่งเพิ่งได้ฟังหลวงพ่อค่ะเลยยังไม่มีการบ้านส่ง
อื ม อืม
เลยมาขอการบ้านค่ะ
ที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะ เคยฟังซีดีหลวงพ่อมานานเท่าไหร่
ประมาณสี่ห้าเดือนค่ะแต่ฟังฟังบ้างไม่ฟังบ้าง
เออไปฟังบ่อยๆฟังทุกวันสิ ไม่มีใครเขาเก็บค่าฟังหรอก นะฟังบ่อยๆนะจิตนะมันเริ่มเดินถูกขึ้นมาแล้ว ซีดีหลวงพ่อบอกอย่างหนึ่งนะไม่ธรรมดานะ ซีดีหลวงพ่อพูดจริงๆไม่ขี้โม้เลย ถ้าฟังไปแล้วจะตื่น แต่บางคนบอกไม่จริงหนูเปิดไว้ตอนหัวค่ำหนูตื่นเช้าเลย ตื่นไม่หมายถึงจิตมันตื่นนะฟังไปเรื่อยมันจะค่อยๆรู้สึกตัวรู้สึกตัวหนูรู้สึกไหมจิตใจหนูเดี๋ยวนี้กับแต่ก่อนไม่เหมือนกันนะ ดูออกบ้างไหมหรือไม่ออกเลย
ไม่ออกค่ะ
ไม่ออกเลยดูกายไป นะยิ้มสิ รู้สึกไหมร่างกายยิ้ม ลองพยักหน้าสิ รู้สึกไหมร่างกายพยักหน้ารู้สึกถ้าไม่ได้ไปจ้องมัน
รู้สึกค่ะ
คอยรู้สึกในร่างกายนี้บ่อยๆนะ
อ๋อเปลี่ยนจากดูจิตมาเป็นดูกายแทนอย่างนี้เหรอคะ
เออถ้าดูจิตไม่ออกก็ดูกายไป
อ๋อถ้าถ้าดูกายไม่ได้ค่อยกลับมาดูจิตอย่างนี้เหรอคะเพราะว่ามันปนปนกันนะคะหลวงพ่อ
ดูกายไป ดูอะไรได้เอาอันนั้นแหละ
อ๋อ
นะแต่ถ้าดูจิตไม่ออกก็ไปดูกาย ถ้าดูจิตก็ไม่ได้ดูกายก็ไม่ได้ก็พุทโธไปหายใจไป ให้ใจมันได้สงบ ทำสมถะ ถ้ามีแรงก็กลับมาดูจิตต่อ ดูจิตได้ก็ดูจิตนะ ดูจิตไม่ใช่เพ่งจิตดูจิตหมายถึงเห็นจิตมันทำงานเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ร้ายดูความรู้สึกอะ รู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่ดับไปรู้ได้จิตที่สบายๆเป็นแค่คนดู อย่าสงสัยของหนูมีอยู่แล้วจิตที่เป็นคนดูนะ ยิ่งงงหนักเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
คือพวกดีแล้วไม่รู้ว่าดี <laughs> รู้สึกไหมตอนนี้ใจมันสบายมันโล่งว่างกว่าแต่ก่อนดูออกไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละจิต
หนักหนัก
จิตนั้นจะเป็นผู้รู้ขึ้นมานะ ใจมันจะเบาอ่อนโยนนุ่มนวล ไม่หนักไม่แน่นไม่แข็งไม่ซึมไม่ทื่อจิตมันเริ่มเดินถูกแล้ว อาศัยไปฟังซีดีเอานะฟังบ่อยๆ เดี๋ยวมันเป็นเองแหละ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบเจ็ด
กราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ เอ่อเมื่อคืนนี้เจอสภาวะหนึ่งก็คือพอ เอ่อแต่ก่อนผมจะติดเพ่งอะครับพอคราวเนี้ย ผมก็ลองลองมาดูลมหายใจแบบดูทั้งตัว
อืม
เอ่อว่าทั้งตัวกำลังหายใจอยู่พอคราวเนี้ย
อืม
เอ่อความรู้สึกคือมันจะเห็นความคิด ที่ที่มีทั้ง
อืม
ทั้ง ทั้งเสียงและก็รูป
อืม
ที่มันผ่านมาผ่านมาผ่านมาตลอดเวลาเพราะปกติเป็นคนฟุ้งซ่านนะ
อืม
คิดคิดคิดไปเรื่อยแต่ว่าพอคราวนี้เราก็เห็นว่ามันมันก็คิดของมันอยู่แล้วแล้วมันมันไม่มีสาระอะไร
อืม อืม
มันเอ่อ
ไปทำอย่างที่ทำนี่แหละทำถูกแล้วนะ
มัน ครับ ครับ
นี่หลวงพ่อถึงพยายามสอนพวกเราว่าหายใจนะเห็นร่างกายมันหายใจ เดี๋ยวมันจะได้ต่อยอดไปได้
ครับ
ถ้าไปเห็นแต่ลมนะเดี๋ยวก็เล่นกสิณเพลินไป
ครับแล้วผมเหมาะกับการเอา
หมอแล้วล่ะที่ทำเนี่ย
อ๋อครับคือดูแบบรวมๆกว้างๆครับสาธุ
ดูนะแล้วมันจะเห็นจิต
ครับ